Man, Uta, I'm telling you, Uta is on another level. I don't know why he doesn't rap anymore.
เอาละครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องใหม่ของยับนะครับผม
ชื่อช่องว่า
อะไรไม่รู้จำไม่ได้
YUPP Tube
เออ YUPP Tube
ครับ
วันนี้ก็มาดูบรรยากาศนะครับผม งานประกาศรางวัลของ T-Pop Stage
มีชื่องานว่า T-Pop of the Year
ตรงชุมน้ำอ่ะพี่มีสปาทูล่าเป็นไฟ
อ๋อ
แบบไฟ
อ๋อ เป็นไฟแบบไฟจริง
ไม่เป็นแบบมันสะเก็ดสะเก็ดเฉย
อ๋อครับ
พี่แชมป์พี่แชมป์ จะออกแล้วยกมือนะ จะออกแล้วยกมือนะ พูดใส่ไปทำไมมันไม่ได้ยินพูดทำไมฮะทำไม เดี๋ยวพี่แชมป์ยกมืออย่างนี้ หน่วย <laughs> หน่วย อ๋อใครรู้อ่ะ
ก็วันนี้ก็สุดยอดไปเลยครับ ชุดผมเนี่ยอเนกประสงค์มากๆทำไมครับ เวลาไม่ชูนิ้วโป้งเนี่ย มีนิ้วโป้งให้ เยี่ยมไปเลย โอ้ห่วยห่วยห่วย
ใครปิดไฟอ่ะ
พี่ตั้ม หนักเลยเนี่ย
ตอนนี้ได้เข้าชิง สามรางวัลนะครับ เป็นนอมินี มีรางวัล Record of the Year เพลงแห่งปีครับ
เพลงแห่งปี
เพลงแห่งปีแล้วก็ มี อะไรนะ Artist of the Year ครับ
Artist of the Year
เฮ้ย
เฮ้ย
เคอะ
แล้วก็
แล้วก็
เฮ้ยพี่
มิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยม นี่ด้วยผู้กำกับคนนี้ ขอท่าจีบหนูหน่อย
เฮ้ย อันนี้จะเป็นหน้าฮิตนะ
นี่คือท่า เสหาหนูแตงโม
กูสัญญาไว้แล้วว่าจะไม่ล้อ
เอาเหรอจริงเหรอ
หนูไม่เชื่อหรอก
แต่ผมไม่ได้สัญญาล้อได้
ใช่ ความรู้สึก
ความรู้สึกครับก็
อันนี้คือหนึ่งเพลงเข้าชิง
ได้สามโอ้คุ้มดีเนาะโอ้สวัสดีครับพี่ คุ้มดีเนาะแบบว่าทำเพลงเดียว ต่อปีด้วย <laughs> เออก็ดีใจครับ เพราะว่า คิดว่าเอามันจัดๆเลยเพลงนี้ แต่ว่า มันพอมันมี ได้รางวัลกับเขาก็ดีใจมากเลยครับ เพราะเราก็เป็นแบบเหมือน rookie ด้วยแบบเป็นเด็กน้อยหน้าใหม่ครับ แต่หัวใจดวงเดิมอะไรล่ะ คิมิโนโตะ
รางวัลอะไรครับคุณแชมป์
อะไรนะครับ
คุณเข้าชิงรางวัลอะไร
Collaboration ครับผม
ไม่ถ่ายข้างนอก
เพลงเก็บไว้ได้แต่ไม่พอว่าทีเป็นดาวนี่ท่องมาแล้วโอเค
เอาแฟชั่นเซ็ตไม่ต้องกับป้ายก็ได้ถ้าว่างถ้าว่าง
ข้างนอกที่ดูดบุหรี่อะ
ที่ตั้งเลย
ไป touch up หน้านิดนึง
อ๋อ ได้ครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไป เสริมนิดนึงครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ
มันขี้โม้มันไม่ได้ไปไหนหรอกจริงๆมันเดินอยู่แถวนี้แหละ ว่า
แบบประกาศรางวัลจากคณะกรรมการ
ก็เลยเข้ากับกรไง solo artist
ก็คือ solo artist เหมือนกัน
เออ
เอาเหรอ
ไอ้อะ
ทำไมหรอ
ก็ต้องแข่งกันเอาวันนี้ก็ต้องแข่งกัน
อ๋อเขาแข่งกันเหรอ
แข่งกัน
แข่งกันค่ะวันนี้
ไอเด็กคนนี้เหรอสอนมากับมือ
อ๋อ ไอ้อ้วนนี่เหรอ อ๋อเรียนมากับมือไง
บูลลี่เหรอบูลลี่เหรอ
เอาไอ้อ้วนไงไม่ได้ไอ้อ้วน
2022 แล้ว
งองู
เธอยัง body shaming เราอีกเหรอ
อย่าทำตัวอย่างนี้นะ
แต่นภา
อัตกรฉันพูดว่าไอ้อ้วนแปลว่าไอ้หน้ายักษ์ ไม่ใช่ไอ้อ้วน
ถ้าเราพูดว่าไอ้อ้วน
อ๋ออ้าวไม่กลัว
เปล่า อะไรล่ะ
เฮ้ยมั่นใจมั่นใจ ต้องมั่นใจ
ดีปะ ชาวคอนเทนต์นี่ใส่โบแดงด้วยนะ เพราะว่า เป็นทีมยักษ์
ทำไม อ๋อ รางวัลโบแดง
ที่ประสบความสำเร็จมากๆสำหรับช่วงที่ผ่านมา แล้วก็เอาใจช่วยทุกคนด้วยนะคะแต่ก่อนอื่นมันมีโจทย์มาถึงที่นี่ทุกคนต้องพูดสามคำให้กับ TOTY Music Awards 2021 ชอบมากก็คือยื่นไมค์ให้เพื่อนเลย เพราะฉะนั้นเธอเป็นผู้ถูกเลือก สามคำไปค่ะ
เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย
อะไรตัว
Okay, if you want to do another video later, just come back. Okay, you can download it.
Another Level ศิลปินอัตตา Director แมงโต
นี่คือ 8 finalist ของเรานะคะสำหรับรางวัลในสาขา Best Music Video of the Year นะคะ ซึ่งรางวัลนี้นะคะ เราจะมอบให้กับศิลปินและผู้กำกับด้วยนะคะ และรางวัลยอดเยี่ยมในสาขา Best Music Video of the Year สำหรับ ค่ำคืนนี้ ได้แก่ Lomosonic ค่ะ ส่งเธอได้เท่านี้นะคะ Goodbye Director นะคะ คุณกรณีชัยนรงค์ค่ะ ดีทุกเพลง ผมเชื่อว่าเพลงไหนที่ได้รับการโหวตไปนะคะ ก็ไม่ค้านสายตาแน่นอนนะคะสำหรับ 5 เพลงซึ่งกลายเป็น finalist ของเราในสาขา Best Music of the Year สาขา Collaboration นะคะ อันนี้แจ้งกันมาเลยนะครับกฐินไม่ใช่นะคะ รางวัล TOTY Music Award 2021 T-Pop of the Year นะคะ รางวัลเพลงยอดนิยมในสาขา The Best Music of the Year Collaboration นะคะ ได้แก่ Mirror Mirror ค่ะ Hero X Billie featuring ลูกสาวมาลูกสาวเร็ว นี่ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ลูกสาวเชิญบนเวทีค่ะ ดีใจแทนมิลลีด้วยนะคะ ได้ร่วมงานกับ ศิลปินรุ่นใหญ่ๆ เยี่ยมไปเลย
ไปขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณครอบครัวขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะขอบคุณป๊าป๊านะคะในที่นี้นี่หมายถึงป๊าป๊าตัวจริงและป๊าป๊าที่ชื่อว่าพี่ก๊อฟนะคะถ้าไม่มีก๊อฟเพลงนี้ก็คงไม่มีวันเกิดขึ้นแล้วก็คงไม่มีได้รางวัลนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังขอบคุณทุกคนที่ชอบรักป๊าป๊าพี่ก๊อฟที่สุดเชิญพี่ก๊อฟพูดที่ค่ะ
ยังพอจะเหลืออีก 15 วินะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ที่สำคัญนะครับผมก็ขอบคุณทุกค่ายที่ร่วมกันนะฮะตั้งแต่ High Cloud Entertainment ไปถึง YUPP นะครับผม High Trend นะครับและที่สำคัญขอบคุณ JYP นะครับ สำหรับผมนี่คือรางวัลที่ T-POP Respect K-POP ด้วยเช่นกันขอบคุณมากที่เป็นรายเราขอบคุณให้เกียรตินะ
ขอบคุณค่ะและมิลลีค่ะยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
รางวัลจากคณะกรรมการสาขา Artist of the Year ประเภท ศิลปินเดี่ยว ฮิวโก้ มิลลิ ไทรา อัตตา ตั้งแบดวอยซ์ รัศมี โบกี้ไลออน บิลกิน สิงโตนำโชค
ตื่นเต้นแทนเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ รางวัลนะคะ TOTY Music Award 2021 T-Pop of the Year นะคะ สาขา Best Artist of the Year ประเภทศิลปินเดี่ยว รางวัลนี้ได้แก่ ขอแสดงยินดี ขอแสดงยินดีแปลว่าอะไรอ่ะ ขอโทษค่ะกินเหล้าไปหลายแก้วแล้วข้างหลัง ขอแสดงความยินดีกับฮิวโก้ค่ะ
Man, Uta, I'm telling you, Uta is on another level. I don't know why he doesn't rap anymore.
On another level, on another level, the goes another level, on another level, on another level, on another level, yeah. อะ heard him call me, yeah. อะ take me, push me, have left on another level, on another level, the goes another level, on another level, on another level, Tony, yeah. อะ heard him call me, yeah. อะ take me, push me, have left on another level, on another level, GOAT me, being greatest motherfucking greater than I been. สงสัยดิอัตตาแม่งหายไปไหนแม่งหายไปปลงจมงงองโลกรัวเกิดหลงอยู่ในพงไพ่ฟรีคุณทุกคนต้องเป็นเหมือนเดิมนี่แหละเดินนังเอิญ profit ตแล้วเติม in the college Calculate some key stuff just learn how the fuck to make things something cinematic wow อาจารย์บอกมึงแม่งโคตรเซียนเลยครับอัตตาเวลาเข้าห้องเรียนไม่ต้องเรียนอาจารย์ครับเรียนนี่ก็ไปสอนนะจ๊ะจี rap is now กับ the rapper แม่งยังไม่ฟอกูฮิปฮอปเขาจะครูไม่เคยลงเพลงกูเลย supposing all ไม่มีชื่อคุณ top 5 ก็ไปแก้โพสต์มึงด้วยโพสต์มึงเป็นตำนานยังจ้างอัตราไปโค้ชโค้ชมึงด้วยได้เลยครับพี่งั้นสบายจิตตาจะได้บินได้แต่ละโฟแต่มันไม่ง่ายเลยสักนิดคนไรคนแพ็คที่มันชอบดีกว่าดีก็ช่ำดีก็พ่อพร้อมดีกว่าดีก็ภาพพวกกูบ้าคลาดเธอเด็กก็มาพลาดไป15ชาติกูละโอนในด้านแล้ว On another level, on another level, you're on another level, yeah. I heard him call me, yeah. I give me, push me, left, on another level, on another level, what the goes another level, on another level, you're on another level, Tony, yeah. I heard him call me, yeah. I give me, push me, left, กูจะไม่บอกให้เด็กออกโรงเรียนก่อนฟันมึงนักว่าออกโรงเรียนเพลงเดี๋ยวเพียนทำเก็บตลอดใช้เพียงวันเดียวเจ็บกระจอกกระจอกก็จะออกจนเตรียมเรียนจบได้มันก็โหดทำเพลงได้มันก็โหดโหดแต่กูจะเรียนไปด้วยทำไปด้วยหาเงินโซตัวเองเลยไปด้วยดีกูโหดกว่าบเพลงมึงก็ดีนะมึงดีแค่ต้องเปลือกปล่อยให้พวกตามแม่ไปเพลงกันในเปลือกวนเขาเรื่องเดิมเลยอย่าพาลงแค่เหมือนกันทุกแทร็กทำไมแรปมันยังเหลื่อมวะเบื่อแม้เพลงมันเดือดนะแต่เกือบแลกจนสวยแต่สึกเสือวิกลมึงรับเป็นกิจวัตรกูรับเล่นไปพัฒน์ทำเราเป็นคุณภาพมาหารับประกินนิยมบอกว่ากูเก่งแต่ทฤษฎีบอกกูก็มาจนเด็ดดาวออดบอดี้บัตเก่งในห้องเรียนห้องซี่กูรับเมื่อกี้ล็อกกูได้ไอ้สัสนั่นจะฝึกหัดนั่นจะขอซี่กับเลยพอแค่กับกันกุยสองมาสปีไม่มีช่องช่วยเพื่อนกูด้วยเป็นกันนักกูรักเลยดูทงแต่ตอนนี้ยังคงต้องรีบพัฒนาริชครับเป็นร้านวิสลิงซีกินซีดูลิงในงานที่เลยเด็กว่ามีเด็กเก่งว่ามีรุ่นพี่กูด้วยเลยซ้ำที่แค่การว่ามีเด็กแต่ที่ดูทุกอย่างพี่ว่าแม่อีลุงปว่ามีใบประกาศเสียบานาดีกว่ามีบริมีบอลมันบาคิดตลอดกับซีตอนนี้วันที่จริงเราไม่มีการจัดการที่ไปหาที่
แฟนใหม่ดูหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ที่จะไม่ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายเราเป็นไงแฟนใหม่เธอน่าคุ้นใจ แฟนใหม่เธอนี่ดูค่อยจะคุ้นเลยเหมือนกับคนที่เธอบอกไม่มีอะไรตอนนู้นเลยบางก็บอกเพื่อนบางก็บอกคนคุ้นเคยแต่พอเลิกกับฉันและคบกันฉันแทบสุดเลยในบอกว่าฉันคิดมากไปบอกกับฉันมึงยังงี่เง่าได้ไหมทำเป็นยืนยันไม่เชื่อฉันลองพิสูจน์ฉันเลิกตอนท้ายกลายเป็นฉันที่คิดถูกทำเป็นเล่นเบอร์ใหญ่ขึ้นเสียงใส่หน้านิ่งพบกับคำพูดคมคมเอาไว้ข่มฟาดดินเธอบอกว่ากล้าสาบานต่อหน้าฟ้าหน้าดินสรุปเขากลายเป็นแฟนใหม่เอาซะฉันเบรกแทบหน้าทิ่มตอนแรกก็แทบไม่เชื่อในสายตาเห็นบอกอยากอยู่คนเดียวไถโทรศัพท์อยู่ดีๆกลายเป็นไถนาไม่รู้ต้องเรียกเธอว่าอะไรให้เป็นฉายานั่นก็พี่แฟนใหม่ดูหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ที่จะไม่ดีในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเเพื่ออะไรสุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอน่าคุ้นจัง ใช่คนนั้นหรือเปล่าคนที่เธอบอกกับฉันว่าไม่มีอะไร
ไม่รู้อ่ะสายตาสั้น
ใช่คนนี้หรือเปล่าคนที่เธอบอกกับฉันว่าฉันคิดว่าไปเลย
อ้าวอะไรยังไงมันเป็นอย่างนั้นมันบอกหนูว่าไม่ใช่แต่มันไปงุยไปงุยกับเขาพร่ำพันนานาอย่างงอนอย่างนี้หนูถามว่าตอนนั้นแหละรอมันก็จะเป็น
ไม่รู้ไม่เชื่อ
โอเคค่ะใครก็ได้ฉันเล่าที่คิดว่าที่เลิกเป็นความผิดเราจะไอเป็นเก่ากูเศร้าฟรีจะว่าวันเดอร์บอกให้บอกเขาว่าไม่ใช่คนดีเธอเลิกกับตอนน่ารักอย่างเราไปเขาไม่ตาย
แฟนใหม่ดูหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ที่จำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอน่าคุ้นจัง
แฟนใหม่ดูหน้าคนคุณมันคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ยังจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ
ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไม่เพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอน่าคุ้นจัง
สุดท้าย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ Record of the Year นะคะ 2021 นะคะสำหรับ TOTY Music Award เป็นของ Best Record of the Year นะคะ Another Level จาก
เอ่
ผม ไม่รู้ว่า มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง <laughs> คือมันขอบคุณโตตี้ครับแล้ว ผมเพลงผมก็ไม่ค่อยป๊อปเท่าไหร่ครับแต่ว่า ดีใจที่ได้ครับ <laughs> แล้วก็ ขอบคุณ มิกด้วยครับขอบคุณ พี่ทีมงานทุกคนครับขอบคุณ ทุกคนที่เกี่ยวข้องเลยครับผมไม่กล้าพูดชื่อแต่ว่าเพราะว่ากลัวจะตกหล่นมันเยอะมากจริงๆแล้วก็ ไอ้มิกพูดอะไรปะ ผมจะทำให้ดีขึ้นไปครับแล้วก็ ผมมีนิดนึงอันนี้ คิดมาครับว่า คุณเฮ้ยจดมา แรปจดครับ คุณลองคิดดูว่าพวกเราทำกันเองอะ แม่งยังได้ขนาดเนี้ย แล้วถ้าเกิดว่ารัฐสนับสนุนอะเราจะไปได้ขนาดไหนวะ
อัตตานะคะและคุณเมกนะคะกับรางวัล Record of the Year นะคะ